สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์ก็จะมาตอบคำถามนะคะของพี่ๆหลายๆท่านเลยที่ถามเมย์กันเข้ามาว่าถ้าเกิดไม่มีพื้นฐานเลยนะคะมาจากศูนย์เลยจริงๆนะคะแต่สนใจที่อยากจะเข้ามาเทรดเนี่ยนะคะจะเรียนคลาสนี้เนี่ยเข้าใจไหมนะคะแล้วทำไมต้องเป็นคลาสนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะเราเนี่ยสอนกันแบบ private สุดๆนะคะแล้วก็เน้นอยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะได้ลองทำจริงๆได้ลงมือทำจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละคลาสนะคะที่เมย์จัดขึ้นมาเนี่ยเมย์จะให้ทุกคนเนี่ยได้เวิร์กช็อปกันทุกคนนะคะแล้วด้วยความที่ private มากๆเลยเนี่ยทุกคนจะได้ทำแน่นอนนะคะแล้วเมย์เนี่ยก็จะช่วยนะคะในการดูแลนะคะพี่ๆทุกคนนะคะตลอดตั้งแต่ต้นยันจบคลาสเลยส่วนในเรื่องของเนื้อหาเนี่ยทุกคนถามว่าคลาสต่างๆที่เมย์สอนเนี่ยนะคะยากไหมนะคะคนใหม่เข้าใจหรือเปล่านะคะต้องบอกว่าเมย์เนี่ยมีทั้ง basic นะคะแล้วก็ advanced นะคะให้กับพี่ๆทุกคนที่ได้เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะในส่วนของ basic เนี่ยนะคะเมย์ก็จะสอนตั้งแต่แบบคนที่ไม่เคยเทรดเลยนะคะไม่รู้เลยว่าการใช้แอปพลิเคชันนะคะใช้ยังไงการ manage port นะคะต้อง manage แบบไหนนะคะสอนกันตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะคะไปจนถึงการที่ทุกคนเนี่ยสามารถหาจุดเข้าได้ด้วยตัวเองนะคะทำแผนเทรดของตัวเองได้นะคะอย่างที่เห็นนะคะเห็นไหมพี่ๆแต่ละคนนะคะก็เนี่ยเข้ามาเรียนนะคะซึ่งคลาสนี้เนี่ยนะคะความพิเศษคือไม่ใช่แค่ทุกคนได้เวิร์กช็อปเท่านั้นนะ แต่นะคะทุกคนสามารถที่จะเข้ามาเรียนซ้ำนะคะกี่ครั้งก็ได้ นะคะมาเรียนซ้ำได้เรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็เนี่ยนะคะได้อยู่ใน community นะคะของเมย์ด้วยนี่ซึ่งทุกคนก็เนี่ยอยากที่จะปรึกษาตรงไหนนะคะหรืออยากที่จะสอบถามในเรื่องอะไรเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะพูดคุยนะคะกับเมย์ได้ตลอดที่ทุกคนอยู่ในคลาสนี้เลยหรือตลอดที่ทุกคนเข้ามาเทรดด้วยกันนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเมย์พาไปดูนะคะว่าพี่ๆนะคะนอกเหนือจากที่เรียนแล้วเนี่ยนะคะตรงนี้แล้วนะเขาสามารถนำไปใช้ได้จริงหรือเปล่านะนะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนะคะที่เมย์เนี่ยจะเอาไว้อัปเดตนะคะในเรื่องของจุดเข้านะคะหรือว่าแผนเทรดต่างๆเนาะนะคะซึ่งโหเนี่ยก็จะคุยกันเจียวจ้าวประมาณนี้นะคะอ่าอันนี้เนี่ยนะคะจะเห็นว่า มีเทรดเดอร์นะคะที่ก็เข้าเทรดเองนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเมย์ไม่ได้มีพาเทรดเลยนะนะคะระหว่างทางนะคะเมย์ไม่ได้พาเทรดเลยนะคะแต่พี่คนนี้เนี่ยนะคะสามารถเข้าเทรดได้นะคะด้วยตัวเองเลยนะคะซึ่งเมย์ก็ได้ให้พี่เขาแชร์เนี่ยนะคะว่าเขาเนี่ยเข้าเทรดจากอะไรนะคะซึ่งก็มีการใช้นะคะตัวของ Fibo นะคะตัวของ เอฟ วี จี นะคะนี่การดูกราฟต่างๆนะคะเห็นไหม ก็เริ่มมีนะคะใช้คำว่ามี เหตุและผลในการเข้าเทรดเนาะนะคะ เพราะว่าพี่คนนี้เนี่ยก็มาจากศูนย์เหมือนกันเลยทุกคนนะคะ ไม่เคยเทรดเลยนะคะ แล้วก็มาเรียนรู้เนี่ยนะคะใน community ของเมย์เนาะนะคะ นี่ซึ่งนี่เป็นไงนะคะมีผลลัพธ์แล้วนะคะ ได้กำไรนะคะ แล้วก็สามารถที่จะถอนเงินนะคะ แล้วนำไปใช้ได้จริงๆ นี่นะคะนี่ก็ถอนเงินนะคะ จากในส่วนของ Connext นะคะ เรียบร้อย ก็มีแดงมีฟ้านะทุกคน แต่ว่าโดยรวมนะคะก็กำไรอยู่ นี่นะคะ ระหว่างทางนี่ตรงนี้นะคะเมย์ก็พาเทรดไปนะคะนี่ก็เป็นผลลัพธ์นะคะจากพี่ๆใน community นี่นะคะหกคนนี้ก็มาเหนือนะคะมาโหดเลยก็ run order นะคะพี่คนนี้เนี่ยจะเป็นสาย run trend นะคะแล้วก็เป็นสายปั้นพอร์ตนะคะนี่ก็ run มาโหน่าจะประมาณพันอ่ะพันสี่ร้อยจุด อันนี้ เจ็ดพัน จุดนะคะปั้นพอร์ตเก่งมากนี่นะคะ ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นล่าสุดนะคะพี่เขาก็มีการถอนออกไปนะคะทุกคนมีการถอนเงินนะคะนี่ถอนจากบัญชี Connect เลยนะคะก็คือ หกพัน เหรียญนะคะหน้าจอน่าจะไม่เห็นหรือเปล่า <laughs> นะคะเอาเป็นว่าเป็นออเดอร์นี้นะกันนะคะที่เปิดให้ดูอันนี้คือปัจจุบันนะคะนี่คือออเดอร์ปัจจุบันเนาะนะคะที่พี่เขาได้มีการ run trend ขึ้นมานะคะแต่ในส่วนของชุดก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะคือพี่เขาปิดไปหมดแล้ว นี่นะคะนี่ก็คือผลลัพธ์นะคะของพี่ๆใน community ของเมย์เนาะนะคะซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยอยากที่จะเข้ามาเทรดด้วยกันแบบนี้นะคะอยากที่จะเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะใน community ของเมย์นะคะก็ให้ทุกคนนะคะทักกันเข้ามาได้เลยนะคะที่ คิว อาร์ code ที่เมย์แปะไว้ให้นะคะหรือว่าจิ้มลิงก์นะคะใต้คลิปนี้มาได้เลยนะคะแล้วก็ทักมาหาเมย์นะคะทุกคนอยากให้ทุกคนได้ลองเปิดใจนะคะกับคลาสนี้ดูนะคะแล้วทุกคนนะคะจะเก่งขึ้นแน่นอนนะคะแล้วเดี๋ยวเราลุยตลาดนี้ไปด้วยกันค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ฝากทุกคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะใครที่อยู่ในด้อมของเมย์อยู่แล้วนะคะอย่าลืมส่งหัวใจให้เมย์ด้วย <laughs> นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย